เห็นบ่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่บ้านนาจารค่ะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เราจะมาพามาชมนะคะ การแกะตาลค่ะ ตาลสดๆที่เก็บมาจากต้นเลยนะคะ
อืม อืม อืม
นี่คือลักษณะของตาลที่ขนาดและก็อายุการเก็บเกี่ยวพอดีนะคะ อ่อนพอดี
อืม
นี่นะคะเราจะพามาดูนะคะ การแกะแบบใกล้ๆเลยค่ะ จากมืออาชีพเลยนะคะ
อืม
หนึ่งลูกนี่ใช้เวลาแกะประมาณกี่นาทีคะ
ก็ไม่นานนะคะ
ประมาณ
ถ้า
ครึ่งนาที
จ้ะ
<laughs>
1 นาทีอ๋อครึ่งนาทีนะคะ
ครับ ประมาณครึ่งนาทีลูกต่อลูก
เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะ หลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านนะคะ
เออ อืม
ไม่ต้องไปทำงานไกลค่ะ ก็สามารถ
อืม เยี่ยมอาชีพ
มีรายได้ได้นะคะ
เลี้ยงตัวเองได้ครอบครัวได้
นี่นะคะ ปอกเสร็จนะคะก็จะมาใส่ในน้ำนะคะ เป็นน้ำเปล่าค่ะ แช่ในน้ำเปล่าเพื่ออะไรคะ
เพื่อล้างทำความสะอาดค่ะ
เพื่อทำความสะอาด
ไม่ให้ป้องกันการที่แบบ ผิวตาลคล้ำด้วยหรือเปล่าคะมี
ใช่ค่ะ
ไม่คล้ำเนาะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปล้าง สองน้ำ
อ๋อหลังจาก น้ำนี้ก็คือไปล้างอีกสองน้ำ
ล้างอีกนะ ล้างอีกหนึ่งน้ำเป็นสอง
แล้วก็ไปแพ็ค
ไปแพ็คเป็นถุง
คือเราขายเป็นถุงเหรอคะหรือว่าเป็นกิโล
เป็นถุงครับ
เป็นถุงนะคะ
เขาไม่ค่อยขายเป็นกิโลแต่นี้
หนึ่งถุงนี่จะมา
ถ้าออเดอร์
มีประมาณกี่
ประมาณ6-7 เม็ด
6-7 เม็ด
หรือถ้าเม็ดเล็กก็8
ราคาอยู่ที่ถุงละเท่าไหร่คะ
ราคาส่งถุงละ35
35 บาท
ครับ
มีหกลูก
6 ลูก7 ลูก8 ลูกแล้วแต่ ลูกตาลเล็กๆลูกเล็กลูกใหญ่
อ๋อ
ลูกมันจะไม่ขนาดไม่เท่ากันนะครับ
ค่ะ การเก็บเกี่ยวตาลนี้มีตลอดทั้งปีหรือเปล่าคะ
ไม่ครับมีประมาณ2-3 เดือน
2-3 เดือน
ช่วงหน้าแล้งพอดี ประมาณกุมภามีนาเมษานี่แหละส่วนมาก จะอยู่ในช่วง3 เดือนนี้ ถ้าถึงพฤษภามันก็จะเริ่มจะหมดแล้วหมดฤดูกาล
เตาร้อนค่ะ
ตาลที่สามารถจะเก็บเกี่ยวได้อะค่ะ ต้องมีอายุต้นนะคะ อยู่ที่กี่ปีอะคะ
ประมาณ15 ปีนะครับ
15 ปี
แบบ15 ปีถึง20นี่แหละประมาณนี้แล้วก็ ประมาณถ้าบำรุงดีๆก็น่าจะ10 ปีต้นๆถ้าบำรุงด้วย ใส่ปุ๋ยทุกปี น่าจะประมาณนี้
ถ้าสมมติว่า ตาลออกดอกนี่ค่ะ กว่าจะเก็บเกี่ยวได้นี่นานไหมคะ กี่เดือนคะ
ถ้าออกดอกก็ไปเก็บเกี่ยวได้ก็อยู่ประมาณ2-3 เดือนนี่นะ
2-3 เดือน
ครับ
นี่ปีนเองเลยใช่ไหมคะ เก็บเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่เก็บเองปีนเองฟันเองแล้วก็แพ็คส่งเอง
ทุกขั้นตอนเลย
ทุกขั้นตอนทำเองหมด จะจ้างเฉพาะเวลาที่เรา เสาะตาลไม่ทันหรือผ่าตาลไม่ทันนี้หรือแกะตาลไม่ทันเราก็จะจ้างเข้ามาช่วย แต่ถ้ารับจ้างปีนนี่ไม่ค่อยมีนะ มันต้องของใครของมันด้วย มันต้องทำเอง
การปีนตาลนะคะ เป็นความสามารถเฉพาะตัวค่ะ ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ
ระมัดระวังสูง ต้องมีสติตลอดเวลา อุปสรรคก็พอมีบ้าง พวกสัตว์ปีกพวกแตนพวกต่ออย่างเงี้ย
มีประสบการณ์การปีนตาลมาแล้วกี่ปีคะ
ประมาณ15 ปี
15 ปี
ประมาณโดยประมาณ
ตาลส่งเฉพาะในตลาดหรือว่าขายทางออนไลน์อะไรด้วยหรือเปล่าคะ
ผมเฉพาะลูกค้าประจำ
เฉพาะลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำ ที่เขาโทรมาสั่ง เราก็ไปส่งตามส่วนมากจะที่ตามตลาด
คือพูดง่ายๆคือไม่พอขายเลยทีเดียว
ในเมือง ไม่ระยะนี้เป็นปีที่มัน ไม่สมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องน้ำหมายถึงว่าแห้งแล้งนั่นแหละลูกตาลก็ไม่ค่อยออกต้องตามฤดูกาลเท่าไหร่
ค่ะ
ออกน้อยแต่ว่าการขายของเรามันก็ปกตินะ ออเดอร์ก็เยอะ อยู่แต่ว่าเราไม่มีสามารถผลิตตาลได้ทัน เพราะว่ามันแล้ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ให้ตัวเล็กไปก่อน ให้ตัวเล็กเดินไปเออเอาเลย
ต่อไปนะคะเราจะมาเจาะลึกนะคะ ถึงวิธีการดูแลสุขภาพนะคะ การปีนต้นตาลค่ะว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างคะ เดี๋ยวรบกวนอธิบายนิดนึงค่ะ
ส่วนมากก็ทำ จิตใจให้มีสติแล้วก็ กินอาหารตรงเวลา ออกกำลังกายนี่ก็คือเราก็ออกไปตามการงานนี่แหละส่วนมากจะไม่ได้ทำนะ ส่วนมากก็จะเอาเป็นอาชีพของเราแล้วได้ออกกำลังกายอยู่แล้ว ก็ไม่มีอะไรมากแค่ รับประทานอาหารเป็นเวลาตรงต่อเวลาแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ ก็แค่นั้นแหละ
ตา ตาลต้นตาลเนี่ยค่ะสูงประมาณกี่เมตรคะ
ต้นตาลส่วนมากก็ประมาณ8 ถึง 15 เมตร
อ๋อคือที่เคยปีนมาสูงสุดนี่ประมาณ15เมตรใช่เปล่าคะ
ประมาณนี้แหละ ประมาณ8 ถึง 15 เมตรนี่แหละ
คือต้นหนึ่งนี่ก็คือแบบใช้เวลาไม่นานมากเนาะ
ถ้า ตั้งแต่เริ่มต้นถึง
ถึงยอด
เฉาะตาลถึงยอดแล้วก็เสร็จภารกิจข้างบนยอดก็ประมาณ15 นาที ถึง20 นาทีนี่แหละต้นต่อต้นนะ
15-20 นาทีต่อต้น
ครับต่อต้น
คือข้างบนต้นตาลนี่มีอะไรที่เราต้องระวังหรือเปล่าคะ
มี อยู่สองสามสี่อย่างคือหนึ่งแตน สองพวกต่อแล้วก็มีงูเขียวบ้างตุ๊กแก ก็แค่นี้แหละส่วนมากมันจะชอบอยู่ตามต้นตาล
ก็คือว่าถ้
อย่างอื่นไม่ก็ไม่มีอะไรมาก
าใครสนใจ อาชีพ ขายตาลปีนตาลนะคะ ก็คือ ความระมัดระวังนะคะสุขภาพ สำคัญมากๆเลยค่ะในการปีนต้นตาลนะคะ
เป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงอยู่พอประมาณ ถ้า เป็นลมเป็นแล้งมันก็จะไม่ดีเท่าไหร่ ต้อง รักษาสุขภาพให้มันดีตลอด ไม่ว่าจะอายุแค่ไหน เราก็ต้องรู้จักประเมินตัวเอง ว่า เราจะวิงเวียนไหมขึ้นไปข้างบนหรือ เราจะไหวไหม ถ้าเราทำประจำนี่มันก็พอประมาณอยู่ ข้อสำคัญก็อย่าปล่อยมือแค่นั้นแหละ แล้วเราก็จะปลอดภัย ถ้ามีสติประคองตัวเองไปเรื่อยๆ ตั้งสติดีๆ เวลา เผชิญกับพวกสิ่งกีดขวางก็อย่าตกใจให้มาก พยายามหลบเลี่ยง
ต้องมีสติ
ต้องมีสติประคองตัวเองตลอด ถ้าขาดสติก็อาจจะจบไวอยู่แต่ละคน เพราะว่าสูงซะเหลือเกิน
นอกตาลนะคะนอกจากจะทานสดได้แล้วนะคะยังสามารถแปรรูปนะคะเป็นตาลลอยแก้วได้ค่ะเป็นอะไรได้อีกบ้างคะ
น้ำตาลสด อ่า
วุ้นตาล
วุ้นตาล
วุ้นตาลสดค่ะ
วุ้นตาลสดเป็นพุดดิ้งอย่างงี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เนาะ เมนูไหนที่แบบ นิยมทานมากที่สุดคะน่าจะเป็นตาลลอยแก้ว
ตาลลอยแก้วและวุ้นตาล
จ้ะ
วุ้นตาลสดนี้ ก็พอได้อยู่
ก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้ตาลเนาะ
ใช่ เพิ่มมูลค่าเพิ่ม แต่ทุกวันนี้เราไม่ค่อยมีเวลาทำเลยเพราะว่าการ ตาลมันรัดตัว
กำลังจะออกเยอะเลย
อืม ถ้ามันเยอะนี่ก็ ออเดอร์เราก็พอมีอยู่แต่มันต้องใช้เวลาในการเก็บตาล การเฉาะตาล
ตาลนะคะนอกจากจะมีความอร่อยแล้วนะคะยังมีประโยชน์นะคะมีสารอาหารมากมายเลยค่ะมีไฟเบอร์นะคะ กินแล้วดีต่อสุขภาพค่ะทานของจากธรรมชาตินะคะ นี่คือวิถีชีวิตนะคะเป็นอีกอาชีพหนึ่งค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่พลนะคะ แล้วก็
อือฮึ
น้องบนค่ะที่ให้ความรู้นะคะในการเก็บ
อืม
ตาลนะคะการปอกตาลการแกะตาลนะคะ เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะขอให้นะคะพี่พลนะคะแล้วก็น้องบนนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ กิจการเจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงเฮงนะคะเก็บตาลขายได้ตลอดทั้งปีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ